ต้อม ณหทัยตอบเคลียร์ชัดๆ ลูกชายโนอาหน้าหวานเหมือนแม่ ถูกทักบ่อยเป็นสาวหรือเปล่า ต้อม ณหทัยตอบเคลียร์ชัดๆ ลูกชายโนอาหน้าหวานเหมือนแม่ เพราะเป็นคำถามที่เจอบ่อยและยังไม่เคยได้ตอบ หรืออธิบายอย่างจริงจังถึงเรื่องที่หลายคนมักจะคอมเมนต์ด้วยความสงสัยในทำนองว่า น้องละมุนมากค่ะ ถ้าไม่ติดผมสั้นคิดว่าเป็นลูกสาว น้องคือสวยแบบตะโกนเลยค่ะ เป็นลูกสาวใช่ไหมหน้าหวานเหมือนแม่เลยล่าสุดต้อม ณหทัย พิจิตตา นักแสดงสาวรุ่นใหญ่แต่หน้าเด็กเวอร์วัย 54 ปี ก็ได้ถือโอกาสดีชวนลูกชายโนอาทำคลิปวิดีโอเปิดใจถึงเรื่องนี้แบบหมดเปลือก ผ่านช่อง TikTok โดยโนอายืนยันว่าตัวเองเป็นผู้ชาย 100% ด้วยน้ำเสียงท่าทางอารมณ์ดี ไม่ได้มีดราม่า ขณะที่ต้อม ณหทัยก็ร่วมคอนเฟิร์มเช่นกันว่าที่ลูกชายมีแฟนเป็นผู้หญิงตลอด แม้หน้าตาอาจจะดูหวานอย่างที่หลายคนสังเกตหรือรู้สึกก่อนจะทิ้งท้ายด้วยการเปิดโหมดอ้อนขอให้โนอามาหาแม่บ่อยๆ เพราะที่ผ่านมาทั้งสองคนแทบจะไม่ค่อยได้เจอกันเลย ต้อม แม่ลงคลิปโนอาอย่างตอนวันเกิด มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าลูกชายหรือลูกสาว วันนี้ให้เจ้าตัวเขาเคลียร์เองดีกว่า ลูกชายหรือลูกสาว โนอา แมนแท้ ต้อม ไว้ เดี๋ยวก่อน แมนแท้ ทำไม ท่านี้อ่ะ คืออะไรอ่ะ โนอา หยอกหยอก ต้อม แมนจริงๆ ใช่ไหมเรา โนอา แมนจริงสิ ต้อม มีแฟนก็ผู้หญิงตลอด ไม่เคยเห็นเขาพาผู้ชายคนไหนเข้าบ้านเลย และตอน 14-15 ฮอตมาก ไม่เคยเห็นพาผู้ชายมา ไม่มี มีแต่เพื่อนผู้ชายแมนๆ คือยืนยันตรงนี้เลยนะคะกับทุกคนเลยที่ดูคลิปแม่อยู่ตอนนี้ อยากให้ฟังจากปากว่าเขาแมนจริงๆ ไม่ใช่ลูกสาว แม้เขาจะหน้าหวานก็เถอะ เดี๋ยววันไหนแม่จะทำคลิปจับโนอาใส่วิก เพราะตอนเด็กๆเคยทำมาแล้ว แต่เดี๋ยวจะทำอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ดูแบบสนุกๆ ให้ FC ดูแล้วมีความสุข แม่ชอบ ให้ใครที่มาดูคลิปของแม่มีความสุข หรือบางครั้งก็ทำคลิปเป็นแรงบันดาลใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมาหาแม่บ่อยๆ แฮปปี้มาก คุณลูกชายมา